อืม
จากแล้วเธอพี่น้องเขาหลุดเขาก็อาจจะได้เด้
เออ แม่เขาคนรวยเขาอาจสิรูดเนาะ
สายวิ่งเนาะ
เออสายวิ่ง
เออ ขนาดเมื่อกี้นี่สายวิ่งของแม่ก็ยังเขาเจ้าบ่พลาดเด้
แม่บ่พลาดเด้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไปตรงกับไอ้วันเกิดหลวงปู่ศิลาคือเพิ่นเกิดวันที่14
นะคะ แม่น
โอ้ครับถึงว่าเขาเจ้าถูกกันเนาะ
กับรถพร้อมแม่นบ่
บ่แม่นรถเพิ่นรถเพิ่น85 885
อืมค่ะ
มันไปตรงกับวันเกิดแล้วพอ
ค่ะ
ครับ
วันที่
ถึงว่าคนโชคดี
งวดนี้
14 เออคนโชคดีหลาย
หลายหลายเพิ่นเนาะครับ
งวดนี้เขาเจ้าโซกันบ่
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ยังลอตเตอรี่บ่ทันได้มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ
มืออื่นมันมีเวลาแค่มือเดียว
วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมานะครับ ตามแนวทาง ของคุณแม่พินนะครับ หรือว่าของคุณยายพินถอดรหัส
อ๋อเมื่อวานแม่ไปซื้อประทงประทัดแล้วก็ฝนตกแล้วก็ทบายแล้วบอกเขาบอกแก้งานเช้าแม่ไปแก้เช้านี่
ก็เลยเอาให้ผู้อื่นก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจะเอามาฝาก
เออ เพราะว่าแม่ เขาก็คือคนไทยหลังบายไปแล้วเขาบ่ไหวผีเขาบ่ไหวพระไหวเจ้าดิ
จ้าแม่
แต่ได้บุญท่ามข้อคำบอกของแม่
โอ้แน่นอนนะครับ
เออแน่นอนอยู่บอก
ครับ
มันมาทั้งสองได้แม่ก็บอกว่าเด่นหนึ่งร่องหก
ครับแม่สวัสดีครับแม่
แต่ว่าบัดเป็นแม่ไปซื้อหยังแจ็คว่า47กับ45
ผมสี่สื่อ14
แต่จังว่ามันบ่แม่นดอกมันแม่บ่มีดวงแม่เขาก็บอกว่าแม่บ่มีดวงจ้ะบอกคนอื่นได้แต่เจ้าของบ่มีดวง
<laughs> ครับ ครับ
ลูกหลาเอาศาสตร์มาให้เจตังนั่งในลูกเอาศาสตร์ลงมาจากใบนั้น
น้องมิวมาหน่อยลูกสาว
เพราะว่ามันก็ได้อยู่บ้านแค่มื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นเขาไปเอาเลขแล้ว
ครับ มื้ออื่นก็บ่ได้พักนะครับเนาะ
โอ้กดไลค์กดแชร์นะคะใครที่เป็น
บ่มื้ออื่นต้องติดแล้ว
ครับ
แฟนเพจเป็นช่องคุณแม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยโอ้ยแม่เฮ็ดหน้าบ้านแป้นแปนพี่น้อง
แล้วลูกหลายื่นมาลูกหลาให้เจตังนั่ง นั่นแหละ400พุ่นเด้ค่าจ้างเขานั่น
โอ้เขาจ้างตัดหญ้านี่บ่อีแม่
เออไอ้ 400ตั้งหากแล้วก็ค่าน้ำมันอีกตุงนึงตั้งหาก 500
อืม ครับ
อ๋อตัดอันนี้ 400 บ่
มาลูกมา
เออ
คนนี้จ้า
ก็ได้เขาก็บ่มาเฮ็ดให้
คือว่าแล้วเนาะแม่เฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เออ
ฮะ
แล้วลูกหลานต้องให้เก็บตังค์นั่งนะลูก
ขอบคุณค่ะน้องมิว
น่ะ
แล้วว่าเอาสูหนังสือหน่อยเฮาบ่ได้
โอ้เมื่อวานนี่เอาของมาฝากรถคนบ่อยู่เนาะอาจารย์มันเน่ามันเสียเลยเอาให้เพิ่นก่อน
เออแต่ว่า หนังสือขาดนั่นเข่าเด้
จ้าแม่
ตัวนี้น้อยขาดเข่าแต่ว่ามันเป็นหาโตแล้วเฮาจับบ่ได้
ค่ะ
มันเป็นหาโตแล้วเฮาจับมันบ่ถูกแต่ว่าเข่าแต่มันเข่าไม่ว่าเขาให้หาโตนั่นแหม แล้วเอาตัวสิไปจับจังได
ค่ะ
แต่ว่าตัวว่าจับเปลี่ยนไป เข่ามันเข่าแต่ว่ามันแบบว่าเขาจับเขาบ่ได้
ค่ะ
ขี้ขาดเท่านี้ละ ลวกอะไรดีนะ
นะเปิดคัมภีร์แล้วยาย
เออเปิดคัมภีร์ให้เบิ่งนี่เด้
<laughs> ครับ
เอาอันเสียงโทรทัศน์ลงนิดนึงดีบ่แม่นิดนึงก็ได้ เอาลงนิดนึงโอเคแม่โอเคพอได้
นี่ขี้ขาดเท่านี่เข่าแต่ว่ามันเป็นหาโต
ค่ะ คัมภีร์เทวดามาอีกแล้วครับท่าน
ไม่เออ
เปิดคัมภีร์ของยายพินนะคะท่านผู้ชม
ว่าหันมัน1 พฤศจิกาแม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น1
ค่ะ
สิงหา1 สิงหา ว่าได้พักอะไรพักกัน
หนึ่งก็
1 สิงหาที่ผ่านไป
1สิงหาค่ะแม่แมนแมน
1 สิงหา นี่นะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคุณแม่
ขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
ให้ดูสถิติเก่านะครับ
ถ้าใครฐานนี่เขาเอานี่ไปเขาแก้เอาเพราะว่ามันขาดหมดแล้วพวกที่ว่าเขานี่ให้นั่นนี่ดิ
ค่ะ
แต่แม่ฟันธงเด็ดขาดเอาข้อไปประกันหนึ่ง
หนึ่ง
เป็นจังไดแม่ว่า
ต้องมา
114นี่ดิมันเข่า
อืม
แต่ว่าพอมันบ่ให้ตรงเลยนี่ดิ นี่ดิ
ใช่ไหม
14นี่ดิ
เบิ่งเอาด้วยพี่น้องกระติบ
แล้วก็6414สิอยู่นี่หมดเห็นบ่
โอ้
พอเขาให้แบบนี้และนี่งวดสิมานี่
ค่ะ โตได้แม่
นี่เขาให้ยังซี่แล้วให้เขาไปตีเอาบาทนี่
เอาแม่ มาจากคัมภีร์อันนี้เนาะแม่เนาะ
อันเดียวกันหมด แต่ว่ามันสิขึ้นสิลงอยู่อีแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าแม่เน้นใจว่าหนึ่งนี่มันอยู่นี่
ค่ะแม่
เพราะว่ามันอยู่ในชุดเดียวกันหมดแต่ว่ามันให้เขาเน้นเอา
ค่ะ มันอยู่ในชุดนี้ละ
ในชุดนี้ล่ะ ก็นี่เด้ไอ้1 สิงหาบ่
ค่ะ
1 สิงหา ล่างบน
ค่ะ
6 กับ 1นี่เด้
อืม
แม่ถึงมั่นใจนี่
นี่พี่น้อง
มันก็มาเหมิด
ค่ะ
แล้วก็สองตัวมันก็มา
ค่ะ
แล้วก็มางวดนี้ให้เขาเอาอันนี้ไปโลดแม่ไม่ต้องไปเบิ่งหนังสือหนังสือมันหลายเรื่องตัว9 กับ 3เด้อเด่นงวดนี้
อ๋องวดนี้เด่น9กับ3จ้ะแม่
เด่น9 กับ 3
อ่ะเตรียมสมุดปากกาพี่น้องฟังฟัง
แต่หาโตก็เอาน้ำมันนี่ละ
ค่ะ เดี๋ยวให้แม่เป็น
นี่เอานับตนนี่ละ
ผู้เบาแล้วกับผู้วิเคราะห์แล้วก็อ่านให้เบิ่ง
เพราะว่ามันไอ้ มันเข่าว่ามันเข่าอยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาสิจับเข้าได้บ่หมด มันสิเป็น
ไปหน้าแดดเถอะค่ะขอยับไปคนมา
53096
ค่ะ
0ไอ้53069อันนี้มันกะว่าล่างบนมันก็อยู่9กับไอ้นั่น3แม่นบ่อันนี้มันก็หากับ3มันคือกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มาอีตัวร่องนี่กะมันก็คือกันวันหันมันคือกันหมดเด้
ค่ะแม่ ค่ะ
ก็แม่ศึกษาไว้แล้วแม่ว่าอ๋อนี่ดีกว่ามันต้องมันของเขามันผาดอยู่เลยศูนย์นี่มันถ้าว่าตัวเดียวอันนี้มันแน่กว่า เห็นบ่อันนี้มันก็มี3 กับ 9 คือกัน16
ค่ะ
สิงหานี่
ค่ะแม่
มันสิในชุดเดียวกันเลย
เบิ่งแล้วตัวเลขมันสิมา
มาแบบเดียวกันเลย
คือกัน
ถือว่าให้เน้น9
อืม
กับ 3ให้ยืนไว้เลยเป็นเด่นจังแม่บอกว่าให้6 กับ 3ให้6 กับ 1 1หันนั่นล่ะ
ค่ะ เอาข้
ให้เอาหาโตนี่ละให้เข้าไปผสมกันเอา
อคำพอเด้อว่าหัน
เอาข้อกันยังว่าข้อคำ
<laughs> โอ้ย ยายพินคือคำคักคำเน่แท้เจตังมา
พอไปบอก
เขาของแม่อีหลีบานนี่พี่น้อง
เข่าแต่ถึงเวลามันเข่ามันเข่าแล้วถึงเวลามันเข่าแล้วแต่ว่าเฮาสิจับเข้าได้บอสามโตนั่นสองโตนั่น
ค่ะ ค่ะ
จับเขาได้บอแค่นั้นล่ะแต่เข่าแล้วก็ถึงเวลาเขาแล้วนี่ อันนี้แหละนี่ละนี่ แต่ว่าอี
เลขดวงดาววงจรมาแล้วพี่น้อง
นี่เป็นเลขเด่นนี่เห็นบ่
ค่ะ
เป็นเลขเด่นของงวดนี้ได้นี่
ค่ะ
เป็นเลขเด่นของงวดนี้ อีวังหันอันเป็นเลขเด่นของงวดวังหันอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวมันมากขึ้นกันเห็นบ่ มันสิมาเปลี่ยนอยู่แค่ บ่7กับ2บ่2กับไอ้8นี่แหละแต่ว่ามาน่ะมาแน่ไอ้ที่ว่าเขาบอกว่าอย่าลืม9กับ3นี่
ค่ะแม่อย่าลืม9กับ3งวดนี้วันที่16 สิงหาคมพ.ศ.
งวดนี้ 16สิงหานี่ ซื้อหยังก็ให้ติด9กับ 3เอาไว้แต่มันสิมานับกันบอวังหันมันแม่บอกว่า1เด่นร่อง6
2567
6 6บัดมาลางเด
สังเกตก็คือจะมี9
สังเกต มี9
ค่ะ อันนี้ดวงเรียกดวงดาวนี้มี9
มี9
ค่ะ
แต่ว่าอีตัวนี้มันก็ยังมีให้อยู่นี่เด้
อะไรแม่
ไอ้ที่ว่า10ไอ้6สิงหานี่เด้3 9 6 0 5คือกันตาตัวใดคือกันเอายืนไปเลย
ถ้ามันชนกันบ่แม่
ถ้ามันชนกันอันนี้มันก็มี3คือกันแม่นบ่
ค่ะ
มีเก้าคือกันแม่นบ่
ค่ะ
เอาสองตัวนี้ยืนแล้วระหว่าง3ตัวนี้ตัวสิหาหยังตัวหยังใส่ก็แล้วแต่
ค่ะ
FC บาทนี่
ให้แม่นะครับจับให้
พิจารณาเอาแต่แม่ก็จับให้ได้อยู่เลขวิ่งเอาข้อคำเป็นข้อคำเลยบางหัน
<laughs>
วันนี้ก็สิบ่คำอีกซะบ่
งวดนี้บ่
เป็นจังไดมันบ่แม่
มัน
มันคือกัน
แม่มันเลขเก้า
แม่กับมันคือกัน
มันเลขเก้า
เอาเลข 9นะคะ
9กับ0
9กับ0
3เนี่ยเอาถอยไปก่อนอาจสิล่องมูเพราะว่ามันมาหลายเที่ยอะไรเด้
อ๋อ แต่เด่น2ตัวนี้
เด่น9กับ0
เด่น9กับ0มาแน่นอน
9เด่นล่อง0
เด่น9รอง0นะคะสำหรับงวดนี้เนาะ
เอาคำไปอีกเลยข้อนั่น
ฮะ
เอาคำไปอีกเลย
ข้ามอีกแล้วบ่
คำเก้า
<laughs> ค่ะ
คำเก้า
แม่บ่มั่นใจแม่บ่กล้าเว้าเด้อ
นะแต่ว่าบ่มั่นใจบ่กล้าว่าเด้
ปกติยายพินเราถ้าบ่หมันเราสิบ่บอกสิได้พี่น้องถ้ามันนี่คือบอก
บอก
ค่ะ
คือว่านิสัยแม่บ่ตัวไผนะนิสัยบ่ตัวคนแต่ว่ามันก็คือบอกบ่มันก็
ค่ะ บ่ขี้ตัวบ่ขี้โกง นะคะ ยังไง9มาแน่นอน
มาแน่นอน
ค่ะ
ลองก็แม่
ร่องศูนย์
รองศูนย์
เด่น
เด่นเก้ารองศูนย์
9 รอง 0นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าอยู่ในหนังสือมันเด่นเก้ากับหัดยาจะทิมไว้เก้ากับไอ้สาม
ค่ะแม่
ครับ
สามในเฮาก็ล่องไว้เป็นตัวที่สามซะเพราะว่ามันมาหลายงวดแล้ว
ครับ โอ้อาจจะเป็น
อ๋อ
903ถูกแม่
คล้ายๆกับสามมันมาแล้วมันอาจจะวนกลับมาอีก
มาหลายงวดแล้ว มันวนกลับมาอีกอาจจะเป็น
ค่ะ
903หรือ803 703 บ่อยู่ใน3ชุดนี่ล่ะเอาข้อคำโลดเลขงวดนี้นะ
ครับ ครับ คุณแม่ให้ หน่อยๆดิงวดนี่
ให้หน่อยให้น้ำในหนังสือเฮาเลยนี่
เนาะแม่ ครับเอา
ค่ะ
แม่บ่ได้ให้น้ำหนังสือไผ
แบบแม่ เอาแบบแม่บอกเนี่ยเนาะ903
เอาเลี้ยงแต้มขึ้นไปแล้ว703 เอาเท่านี้เอาน้ำหนังสือเฮาคนสิมาว่าเฮาบ่ได้อันนี้
803 703 ครับ ครับ
ว่าสิไปเลียนแบบคนบ่ได้อันนี้
903 803 703นะแม่เนาะ
แต่เด่นน่ะ9 ร่อง0
ครับ
เด่น9รอง0 นะคะ
แต่ว่าร่องไปอีกหน่อยก็คือ3เพราะว่ามาหลายงวดแล้วเฮาเอามันไว้หลังซะ แต่บ่ได้ได้บาดโพอีก
บ่อย่ามองขาม
อย่ามองข้าม
เลขตัวนี้อย่ามองขามคือเลข3นะคะเนาะ
แม่หายได้ซ้ำนี่
ค่ะ ตามที่คุณแม่วิเคราะห์มาก็จะเป็นจากตำรา
โหนแฉลมเพิ่นนั่นล่ะ
ศิษย์ โหนชแลมศิษย์พ่อสตอแม่สตางค์นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่สตัง
ซึ่งคุณแม่ก็มีตำราเด็ดนะคะเด็ดเด็ดนะคะนี่
นั่นล่ะ แม่นั่นคนทักแล้วศาลเจ้าก็ทักอยู่หมดแล้วล่ะเวน
ว่าจังไดแม่เพิ่นว่าจังได
ให้ผู้อื่นถือแต่เจ้าของบ่ได้
เพิ่นทักแล้ว
เพิ่นทักมือว่านนี่แม่ไปซื้อเอาของ
ค่ะ
มันบาย
ค่ะ
แม่ไปแก้มื้อเช้านี่แต่เช้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่ต้องไปแก้เพราะว่าหลังบายแล้วบ้านเฮาก็บ่ไหวเด้
เราเลยต้องไปแก้มันบ่แม่
ไปแก้เรียบร้อยประทัดแล้วก็สม
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกับแม่ก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ
เท่านั้นล่ะ เบิ่งตัวเลขนั่นล่ะ
ครับแม่เพิ่นกับบอกให้หลายชุดนะครับ 703
อันนี้เป็นของแม่เองอันนี้เป็นของไอ้ตำราแม่เองแม่บ่ได้เอาน้ำมันใด
ครับ
บางหันพวกวิ่งร้อยก็สิได้อยู่ละมั้งพวกคนภาคกลาง
ครับ
ผู้ใดใดก็คอมเมนต์มาแน่เนาะแม่เนาะ
แม่ในเพิ่นได้โลด
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังได้แม่เพิ่นให้ด้วยความเต็มใจนะคะพี่น้อง
บ่ได้ว่าเจ้าต้องซื้อนั่นอันนี้มาให้ข่อยเด้ออย่าบ่
บ่ได้อยากได้หยังนำเนาะแม่เนาะ
ให้เพิ่นได้มีอยู่มีกิน
เดี๋ยวแต่เพิ่นครับเดี๋ยวแต่น้ำใจเพิ่นเนาะแม่เนาะ คุณให้แนวทาง3ตัวนะครับคุณแม่ให้3ตัว703 803และ903นะครับอันชุดเน้นของแม่ก็คือ903นะครับเดี๋ยวจะวงกลมให้ด้วยครับเดี๋ยวเป็นชุดเน้นของคุณแม่นะครับ
แต่ว่าเก้านี่เด่นงวดนี่เก้าเด่นขนาด
สำหรับ ครับ สำหรับ 2ตัวนะครับ
วงไอเดไลน์
สำหรับ2ตัวจะมี03นะครับ2ตัวจะตัดให้
เออ 03นั่นล่ะ
สองตัวจับสองตัวให้ FC นำเพื่อผู้ใดจับบ่เป็น
แม่นแต่ว่าถ้าแม่
เขียนให้เรียบร้อยเนาะแม่เนาะ
03
แม่นเอาของเฮาแต่ว่าบางคนเขายังอิจฉากันว่าเจะเอาสูตรข่อยไปจังซั่นจังซี่แล้วสิแม่น
07
ฟ้องร้องกันขี้คร้านลำไรนำ
ครับ
โอ้ยมันกระสูตรเฮาก็มีสูตรคือกัน
เฮาก็มีสูตรว่าเฮาบ่ได้
เนาะค่ะ แนวทางของแต่ละคนมันก็มีสุคนนั่นแหละเนาะ
08
แม่น
ค่ะ
บางคนเขาย่านเฮาได้หน้าได้ตากลัวดีเจตัง
ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่แม่
แม่ถึงบอกว่าแม่บ่อยู่นำคนแม่อยู่ของแม่ผู้เดียวคนนี้
บ่ได้สนเลขผู้ใด
บ่คนเลขผู้ใด
เลขเจ้าของนี่ก็มั่นใจจนเอาข้อค้ำพุ่นล่ะ
ว่าโหงวดว่าหันเนี่ยจะตังก็เห็นตัวเอาข้อค้ำเลขหนึ่งนั่น
<laughs> แน่นอนอีหลีแม่พินนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็อีกอย่างนึงแม่จะเว้าสู่ฟังแม่มันบ่มีดวงอีหลี
ครับ
ก่อนเลขออกมือนึงน่ะกลับมาจากขายเลข เขามา
ค่ะ
อืม
เก็บเงินคาศพ ไอ้ลุงตุลแล้วซื้อลุงตุล
ค่ะ
แล้วบอกว่านะไพ่ข่อยได้เลขข่อยถือเลขมา3
ค่ะ
งวดแล้วเด้
ค่ะ
ไอ้จะมาเอามาจากใส่ลุงตุลผีหน้าข่อยให้
ครับ อืมเลขที่หน้าให้บ่ครับ
เออแล้วงวดนี้เขาให้บ่ให้ให้จะได้ให้14แม่ก็ยังบ่ได้
อืม
เอ้า เจ้าให้เจ้าอีกนั่นน่ะ
เออเขามาเก็บเงินค่าศพ2 ศพได้เขาเป็นมะเร็งตาย2
ฮะ
ศพ
บ่
ก่อนมือออกมือหนึ่งวันที่ 15ตอนแรกแล้วมาเก็บเงิน
อืม ไม่ใช่อะไรบัดนี้
เราก็เลยว่าสู้แม่ฟังแล้วเอิ้นแม่นะไพ่
ว่า
ไอ้ข่อยถึงเลขมา3 งวดแล้วเด้นะไพ่แต่ว่า
จ้ะ
เอาจะมาจากไสลุงตุลผีหน้าข่อยบอก
ค่ะ
แล้วแม่ก็เลยถามว่างวดนี้บอกบ่บอกตัวได้14ก็ถือกันวัดบ้านแม่ยังบ่ถือ
ตรงเป๊ะบ่ครับ
เอา
ก็แม่บ่มีดวง
ถือกันเบิดบาทเนี่ยบ่ครับ
แม่นความอีแม่เด้ออันนี้เขาบอกปานใดเขาก็บ่เอาคันเฮาบ่มีดวงเนาะ
เออ เออ แม่ก็ยังไปซื้อ้ 4 47กับ54
โอ ค่ะ
กับเลขรถเจ้าของเท่านั้นล่ะ ก็ยังว่าถ้าบ่มีดวงเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ศาลเจ้าเพิ่นก็
เสียดาย
อืม
บอกอยู่
เป็นผีหน้ามาบอกเลยบ่แม่ครับ
เออแต่ว่างวดนี้ว่าท่านได้พอเล่าแต่ว่าคนบ่ตายแล้วบ่ได้มาได้เรามาเก็บเงินค่าศพ
ครับ ครับ
แต่ว่าคันแม่เห็นกะเฮาก็สิได้นำอยู่
แต่สิถามให้ดอกเออสิถามให้ดอกตีคำเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นแท้แล้วว่าก็บ่ได้หลายดอกเท่าละ50-60
อืม
บาทแล้วว่าบ่ได้กิน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเดี๋ยวแต่พอแล้วแม่สิถามแต่ต้องใกล้ๆต้องใกล้
อ่ะ FC ได้ฟังผัดเป็น
ครับ
ๆ
จูเป็นเจ้าเขาได้อยากได้เลขเนาะ
เออ แม่แต่ว่าต้องใกล้ๆแต่อย่างหนึ่งแต่สุกาบ่มีคนตายเราก็บ่ได้มาเส้นนี้เนาะเพราะหน้าเราอยู่เส้นพุ่น
พี่น้อง อย่าไปเว้าเด้อ ก็จะว่าสั่นเด้อบ่ได้ว่าอยากให้ผู้ใดเป็นหันเป็นนี้ได้อพี่น้องเอ้ยเว้าอันนั้น
ครับ
เออ
เว้าอันเป็นแนวทางซื่อๆ
เป็นแนวทาง
ค่ะ แต่ว่าคันว่ามีคนอันเสียหยังเพิ่นมาอัน
เออเพิ่นสิมาเก็บศพครับแม่เสียงวดละ120เด้
อืม
ยังพอได้เห็นได้พ้อกัน
ครับ
เออได้พ้อกันบางหันมันเป็นมะเร็งตายซ้อนกัน 2คนเลย
เนาะ ค่ะ อ่ะตัวเลขให้
ครับ
อยู่บ้านน้อยพูนเงิน
คุณแม่เพิ่น
อันนั้น
อ่ะ
ไอ้โซ่ให้ FC เบิ่งแหน่จักหน่อย
ละเอานั่นละเอาโซเบิ่งเอา
อ่ะ
บางหันก็เอาให้แล้วละตัวนึงนานแต่ว่าถ้าผู้ใดมีดวงวาสนาก็สิได้2
ก่อนแบตสิหมดนี่ ค่ะ
ตัว3 ตัวพุ่นละ
ครับ
ค่ะ
แต่แม่นั่นบ่มีดวงขนาด14เขาให้แท้ๆก็ยังบ่ได้
ให้ 14 แท้ๆยังบ่
อืมครับแม่
นั่นน่ะ
ได้อีแม่ว่านะคะ
ใกล้ๆมือเกิดเข้ามาแม่สิถามเขาดอกแม่สิถามเขาให้ดอก
ครับ
อ่ะพี่น้องใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ใจเย็นๆ
ถ้าเฮามีดวงเฮาก็คือจะได้นำแม่นั่นล่ะ
แม่นแม่น
ถ้าบ่มีดวงเพิ่นบ่มาก็คือบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะอ่านแม่บุญธรรม
อ่า
อ่ะสำหรับแนวทาง 3
อ่า
อ่าน
ตัวนะ
เออ
FC
ครับ
เออ3 ตัว
คุณยายให้นะครับ703 803 903นะครับ สำหรับแนวทาง2ตัวก็ตัดเอาด้วยครับเลยอาจจะเป็น 0330ครับ
เป็น ถ้าผู้ใดมักวิ่งกะเก้ารถวิ่งไปเลย อ่า
7007 0880และ0990นะครับสำหรับแนวทาง2ตัวนะครับเด่น9รอง0นะครับเอาไว้เป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ เอาเป็นแนวทางแต่ตัวมีหยังก็เอาใส่กันไป
ครับ อ่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาตามแม่อีก
จังคงสุดท้ายจังมาเกิดเข้าไปนี่อีกเพราะว่าเขาก็ไปปลูกข้าวโพดเขาหยังอยู่หน้า
ครับ ครับ
เด่น9รอง 0นี่แม่ว่าแต่ก็อย่า
อืมอืมอืม
ครับท่านผู้ชม
ลืมเด้อพี่น้องอัน
อย่าลืม
สำหรับตัวเลข
ตัวเลข 3
3
แนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณยายพินนะครับประจำงวดวันที่16สิงหาคม2567นะครับ
ตัวนี่แม่
คุณยายเป็นไขแนวทางมาตัวนี้เด้อครับเด้อสำหรับแนวทาง 3 ตัว 703 803 903 นะครับ ที่เน้นๆนะครับคือ 903 นะครับให้ตัดเลนนะเด้อครับเด้ออาจจะเป็น 03 30 07 70 08 80 และ 0990 นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ เด่น 9 รอง 0 นะครับหากผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ